ยินดีต้อนรับสู่สวนผักของผมครับ สวนผักเล็กๆที่ปลูกไว้กินเองในครอบครัวครับ ง่ายๆ ปลูกใส่วงปูนนี่แหละ นะครับ ทั้งปวยเล้งตั้งโอเคล ผักบุ้ง ผักกาดหอมเยอะแยะฮะ
ไอ้นี่รู้สึกเหมือนมันแปลก
งามๆครับทุกคน ผักไร้สารครับ อ่ะ เอฟ ซี ครับ นี่ก็คือผักกาดหอมเมล็ดขาวครับ เอาไว้ทานแกล้มกับพวกน้ำพริก พวกอของทอดต่างๆได้หมดเลยครับ น่าทานมากครับ ปลูกเองปลอดสารครับ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไปให้กับลูกค้าได้ทานครับ ง่ายๆเลย นี่ถอนมาเลย นะง่ายๆ เห็นๆเนี่ยครับ ทุกคน นี่ อร่อยมากนะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวอะไรทั้งนั้นนะครับเนี่ย กินดีกินกับลาบก็ดีครับ กินได้หมดแหละ ดีดีครับ เยอะแยะ